ใส่พริกใส่กระเทียม ใส่พริกใส่กระเทียมค่ะ โขลกนะคะ แล้วเราก็จะ นี่คือ หอมแดงปอกแล้ว เตรียมหั่น แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะคะ นึกชื่อไม่ออก ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีแถมด้วยขิงนะคะ สูตรของเราใส่ขิงด้วยนะคะ นี่คือหน่อไม้ดองที่เราต้มแล้วนะคะ ต้มให้สุก เอาออกจากขวดแล้วต้มให้สุก แล้วเราจะมาซุปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ผงนัว ใส่หอมแดงซอยแล้วก็ผักชีฝรั่งซอยนะคะ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนชิมแล้วก็จัดเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ซุปหน่อไม้ดอง พร้อมผักเครื่องเคียงนะคะ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ ซุปหน่อไม้ส้ม กับข้าวเหนียวนะคะ อืม ข้าวเหนียวเรา มาแซ่บๆน้ำกันจ้า